สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับโอ้ ช่างก็กำลังง่วนกับการเจียเหล็กตัดเหล็กครับ ฝั่งนี้ก็ตัดเหล็กฝั่งนี้ก็เชื่อมอะ นี่ดำคันนี้ก็เริ่มติดตั้งตัวนี้แล้ว อันนี้เป็นปากนกแก้วครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมครับแต้มไว้ก่อนเนี่ยช่างกำลังไล่เชื่อมมาเรื่อยๆตอนนี้ ดูช่วงล่างฮะ นี่เป็น เอาไว้ตั้งครับ ไว้มุมตั้งของนกแก้ว โอ้ช่วงล่างนี่แน่นมากเลยปึกเลย มีท้ายครับ นี่ งานเชื่อมดูครับงานเชื่อม นี่ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวช่างเชื่อมไล่มาเก็บเรื่อยๆครับเนี่ยฝั่งโน้นมาแล้วไล่มาแล้ว งานเชื่อมแบบเนี้ยบเลย นี่ แข็งแรงแน่นอนครับ เนี่ยน่าจะทดสอบแล้วเนี่ยปางนกแก้ว น่าจะงับแล้วแหละ อันนี้เป็นเพลาลอยครับใส่แหนบบนนะ โอ้ โอ้ปึกเลยช่วงล่าง FC มักจะถามว่าดำกี่ตันนะดำอะ ดำ2 ตัน 5 2 ตัน 5เองครับ ดำของอีแตนนะ แต่ดำของหกล้อนั้นเนี่ย4 ตันครับ4 ตันแกนใหญ่ครับ ก็ถ้าช่างกำลังทำงานก็อย่าไปยุ่งฮะ เดี๋ยวโดนช่างช้อนแกงครับ ช่างเชื่อมอะ อย่าไปยุ่งเลยครับ เน้นมากเลยครับช่างเชื่อมเนี่ยเน้นแนวครับเน้นแนวเชื่อม ไม่ใช่ว่าแข็งแรงอย่างเดียวครับเน้นแนวสวยงามด้วย โอ้ร้อนๆเลยครับเนี่ย แนว แจ่มเลย นะ ก็ช่างเชื่อมแต่ละคนลีลาก็ไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ ลากจากบนขึ้นถึงล่าง บางคนก็ลากจากล่างขึ้นบนนะ ร้อน ฝาข้างนี่สูง50ฮะ สูง50ยาว3 เมตร เอ้ยยาวไม่ถึง3 เมตร เพราะว่ามัน3 เมตรตั้งแต่เสาเนี่ย เสาหน้ากับเสาหลังรวมกัน3 เมตร นะครับข้างในซอกก็ต้อง ล้วงเชื่อมให้หมดครับ ทุกซอกทุกมุมอะ เดน เวท โอ้ปิดปากนกแก้ว โอ้ลีลาจะอะไรจะนับ ปิดยังไงเนี่ย อ๋อปิดตรงนี้ ก็ สวยงามสวยงามวะเนี่ย ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ก็เหลือฝาท้ายยังไม่ได้ติดตั้ง ฝาท้ายก็ต้องเปิดออกได้ดู เดี๋ยวเดินดูรอบๆเรื่องงานอะไรมั่งครับ ก็เหลือบางโคลนกับล้อ เหลือบางโคลนนะล้ออย่าเพิ่งพูดถึง ก็ล้อไว้ทีหลังอะล้อ เหลือบางโคลน อ๋อแค่นั้นนะเหลือบางโคลนกับฝาท้ายอะก็ทำสีได้แล้วเนี่ย ข้างหน้าติดหมวกอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วไป ติดไอ้ ขาหลอดไฟ นี่ฮะ แม้จะติดเครื่องยันมา16แรงอ่ะไอ้ ตัวนั้นอ่ะที่ติดให้ลูกค้า ไปเจ้าหนึ่งแล้วโอ้โหแรงดีจริงครับ แต่นี้ก็155ก็ใช้ได้ครับ ก็นี่ครับแว่นเขาใส่อย่างนี้ครับ เขาไม่ได้ใส่กับตาครับเขาใส่บนหัว นี่เห็นไหม นี่เลย เนี่ยมันเป็นสไตล์ครับสไตล์ใครสไตล์มันครับ แว่นใส่บนหัวนะไม่ได้ใส่ในตา นี่ครับช่างสีครับ เดินมาดอมๆมองๆว่าเชื่อมเร็วๆดีว่ากูจะได้ทำสี <laughs> เจ้าของไม่รู้อยู่ไหนครับ ถ้าเจ้าของดูคลิปนี้อยู่ก็ เวทอะไรครับว่าทำสีอะไรครับอยากรู้มากเลยเนี่ย ว่าจะยุให้ทำสีแดงดำมั่งอะสักคันหนึ่ง ทำแต่สีน้ำเงินจน หลายคันแล้ว อีกติดเลย ติดเครื่องเลย
ดูนี่หน่อย ตรงนี้เวลามันขึ้นติดไหม
เอา โอ้ยห่างเยอะเลย ห่าง3 เซนนู่นแหละ3 เซนนู่นแหละ ฮะ มันไม่ติดแล้วมันพ้นนี้แล้วมันก็ไม่ติดแล้วไปก็ค่อยแต่กว้างขึ้นนั่นแหละเคยติดนี่
ได้ โกนติดนี่ เวลาติด
ชนเหรอ ผมบอกแล้วไงว่ามันขีดไปข้างหลัง
มันขึ้นแค่คืบหนึ่งถ้าไม่ติดแล้วก็ไม่ติดเลยมันก็ไปข้างหลังนู่น
นู่นนั่นลงล่วงไปข้างล่าง ดำเท่
ทีนี้ลงก็คือไม่ติดแล้ว ลงดู
อะไรของคุณ ต้องการอะไรเดี๋ยวหนีบคอน่ะ
มีข้างหลังไหม
นี่อ่ะเย็นนะ
ข้างหลังเอาคอออก
ไม่มี สุดเลย ห่างเยอะ
พอเสร็จแม่งติดเฉยเลยเนี่ยไง
ได้
เป็นไรเดี๋ยว แพ็กการได้ที่ยังอ่ะ ต้องไปดูเพื่อนเราอ่ะ นั่นจะ
นี่ครับสวยงาม สวยงามโอ้คันนั้นนะ เจ้าของมาเอาแล้ว เปลี่ยนเกียร์ไว้ตั้งหลายวัน
ไปใส่
อันนี้บ้านเลย ค้ำไปเลย เรียบร้อยเลย เนี่ยเดี๋ยวเชื่อมเดือยข้างในตรงนี้ ตรงนี้ ไว้งับ ได้แล้ว นั่นแหละ อีกเมื่อกี้ได้เลยเมื่อกี้ เข้าอีกนิดนึงอ่ะ แจมเลย ไปครับให้มาหน้ากับไอ ประตูหน้าเลย มันออกมาคืนเลย มันออกมาคืนเลยข้างล่างอ่ะ เจาะที่เหยียบด้วยไหม เจาะที่เหยียบด้วยไหม หรือใส่ไอ้นั่น
ใส่บันไดเอาไปมั้ย
เขาใส่บันไดก่อน อ๋อเดี๋ยวใส่บันไดตรงนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวช่างเชนจะตัดเหล็กมาปิดตรงนี้ครับให้เรียบร้อย เพราะว่าตรงช่วงนี้ เก็บเรียบร้อยแล้วก็เอาเหล็กมาปิดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะครับ ไม่ใช่แผ่นเหล็กไม่ใช่แผ่นเหล็กแบบนี้นะ เป็นเบาะเลยเพราะว่า ใช้เหล็กฉาบไว้ใส่เบาะอยู่แล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของอู่ครับทดสอบใส่วางทดสอบ พวงมาลัย power การเริ่มไล่แนวล่างแล้วนะ โน่นะไปแล้วครับ ที่เชื่อมนี่ก็ คนละตัวเลยครับช่าง ของใครของมันเลยครับ คันนี้ก็เชื่อม3คนก็ ที่เชื่อมก็3ตัวเลย มีช่างเชื่อมมีช่างตัดแผ่นเหล็กให้ฮะ นั่นนะ ช่างแพ็คครับ จากเกษตรบุรีรัมย์ครับผม อ๋อปิดเทอมมาก็มาทำงานที่อู่ครับ ก็วางไอ้ ฝาท้ายกับพื้นในนี่ครับก็ห่างกันนี่ครับ หนึ่งแผ่นเหล็กพอดีนี่
นิดหน่อย
เฮ้ยเสร็จเลย เดี๋ยวมดบอลเชื่อมเดี๋ยวมดบอลนี่หน่อยเด้อ
อยู่เหรอผม เอานะ เดี๋ยว โดด
เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูช่างทำงานยาวๆนะฮะ
นั่นทำพอไงวะ ตาขึ้นมาเลย
ครับ แผนกตัดครับ ตัดเส้นเหล็กเนี่ยต้องใส่แว่นดีๆครับไม่งั้นสะเก็ดมันจะเข้าตาครับ นี่ช่างตีครับ ช่างตีที่ทำงานได้หลายตำแหน่งฮะ
แก้ไปนิดสักหน่อยก่อน
ไม่เห่าอะไรตอนนี้เมื่อคืนมันไม่เห่าเมื่อคืนนี่เงียบกิ๊บ
40นี่จะ40แล้ว ทำทีแล้ว
ไหนท่อนเหล็กที่เขาจะเชื่อมกันตรงนี้ เชื่อมอย่างนี้ งับไว้อะ แล้วก็ทำบังโคลนตรงนั้นนะ ว่าเห่าอะไรวะ นี่ครับ กระบอกดำของรถ6 ล้อตอนนี้4 ตันครับ แสนใหญ่ครับ นี่ก็อุปกรณ์ต่อสาย6ล้อครับ ได้แล้วนะ เสร็จแล้วบ่ อ๋อเสร็จแล้วข้างหนึ่ง ยังไม่ได้เจาะบ่ ยังเจาะอยู่ ไปย้ายข้างไปฝั่งโน้น นี่ เอาประตู แถมเลย โอ้เนี่ย เราแม็กเนี่ยครับว่างอะว่าง ล้อแม็กมันมี4ตัวสี่อันน่ะ2คู่อะ ลูกหนึ่งคู่วิ่งไปไหนอยู่หนึ่งคู่โอ้นู่น ก็ไม่ใช่ อยู่แถวนี้เลย เนี่ยล้อแม็ก ยังใช้งานได้อยู่นะนี่ ใส่กับน็อต5รูพอดีเลย น่าจะเป็นของไมกี้เอส ว่าชิน เอาเลย คันนี้ได้เบตราวะข้างนอกเลย เอ้ย เดี๋ยวช่างก็ไล่เชื่อมข้างในครับ ยาวๆเลยยาวๆเลย นี่ครับเชื่อมกันเลยอะ เนี่ยที่ FC ถามหาว่า มีแบบเนี้ยขายไหมไม่มีนะก็เอาเหล็กไปให้เขาพับให้ครับ สั่งเขาพับครับ ไม่รู้ว่าเขาแกเอาไปสั่งพับที่ไหนน่าจะเป็นที่อำเภอเมืองอ่ะบุรีรัมย์นี่แหละ ความยาวกว้างก็สั่งได้หมดแล้ว นะครับฝาท้ายมันจะเผยอย่างนั้น ก็เดี๋ยวจะเอาฝาท้ายมาติดตั้งอีก เดี๋ยวเขาถ่ายสักคลิปหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ ปกติถ่าย5 นาทีอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เขาเอาสักครึ่งชั่วโมง ไม่ได้ดูในนานหน่อย เฮ้ย เสียงอีแตนจากไหนวะ โอ้นั่นไงเอ้ามันไปทำอะไรเอ้าติด <laughs> เฮ้ยติดแล้วไปช่วยมันลากหน่อย เอาติด มันไปยังไงแบบนั้นอ่ะล้อมันเหมือนเลข8แล้วอ่ะ มันไปไม่รอดหรอกอยู่นั่นแหละ ดูล้อหน้าก็ไปขวางขัดขวางไว้ล้อหลังก็คือ ล้อหน้ากับล้อหลังมันบิดไปบิดมาเหมือนเลข8แล้วมันจะไปได้ไง โอ้ ตะบุดอะไรช้าดึกกิฟก่อนนะ ชาน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวได้หนีเหมือน หนูอ่ะ อะไรยิงผิดเป็น2 เซนนะเมื่อกี้ ยิงลวดผิดเป็น2 เซนน่ะ มืดเหรอ
ก็ไม่เปลี่ยนเลย โอ้ยฟาร์มไม่ใช่ใช่ใส่ ใส่มันนั่นเอง
เอารถนั้นมาใส่วันนั้นรถใหญ่นั่น เนี่ยเอารถเล็กนี่ออกเอารถใหญ่นั้นมาใส่ ไหวยังโอ้ยไม่ไหวอ่ะนั่นน่ะติดแงกมันนั่นแหละ เอารถไถไปลากให้มันหน่อยไป
เชื่อมรถถือเลย
นะ มืดเนาะ ไม่ไหวหรอกมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่มีสเต็ปการดึงกระชากรถเลยอ่ะ
ล้อมันขวางกันอยู่มันจะไปนี่ก็หักล้อมันตรงๆ
เออ ล้อหน้ามันขัดไว้อ่ะมันไปไม่ไหวอ่ะ นั่นน่ะ นี่ครับก็คลิปนี้ก็พามาดูช่างทำงานเลยครับ ยาวๆครับ เป็นคลิปแรกครับที่จะถ่ายยาวขนาดนี้ ดูกันไปเลยครับโอ้โห อันตรายมากเลยเนี่ย เหล็กหลุดขึ้นมาแล้วก็ ไม่เดี๋ยวเหล็กนี่หลุดอ่ะ อยู่งี้เลยเดี๋ยวได้ช็อตเด็ด ไม่เป็นไรหรอกหลบทัน เอาเปิดไป เปิดเพลงเลย นี่ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวมากเลยครับยาวพอสมควรแล้ว เดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ